วันนี้ผมจะตั้งชื่อว่าผัดผัก เพื่อสุขภาพนะครับ หลังจากที่เราเจียวกระเทียมแล้วเราก็ใส่ซอสไปสักสองช้อน น้ำตาลสักหนึ่งช้อนชานะ หลังจากนั้นเราก็เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวนะ นะ เคี่ยวให้มันเกิดอ่ามีกลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะ นะ นะหลังจากนั้นเราก็ เอาผักที่เราเนี่ย แน่นอนเลยปลอดภัยแน่เราไปลวก แล้วเราเราไปคลุกเลย นะ ผัดประมาณสัก สี่ นับประมาณนักให้มันทั่วๆนะ สักเนี่ยเนี่ย ใช้ไฟอ่อนนะครับอย่าลืมว่าใช้ไฟอ่อน นะ โอเค อย่าลืมนะ วิธีผัดผัก ให้อร่อยแล้วก็ปลอดภัยด้วย โชคดีครับ